ສະບາຍດີພໍ່ແม่ພີ່น้องป้องปาย ทางซ้ายทางขวา เมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ลํ้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้มาประชุมบุญอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ประชุมบุญบ้านพี่น้อง บุญกุ้มข้าว มื้อเดือน 2 ออกใหม่ 8 ค่ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาซุมกัน มติ
ตอนนี้จุดประสงค์ก็เพื่ออยากมาค้นคว้างาน ตามฮีตคองประเพณีที่เฮาเคยปฏิบัติกันมาแต่ก่อน ฉะนั้นแหละมาฮอดมื้อนี้ก็ถือว่าตากันเนาะ แต่ว่ายังขาด ดังนั้นอยากมาเว้าเรื่องบุญนี่แหละ วันที่ก็ได้ประชุมทางบ้านอาจารย์เนาะ ก็ได้เป็น
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังประกาศการประชุมเนาะพี่น้อง
เอาตามฮีตตามคองเดิมเฮาแต่ว่าเนาะ แต่ว่าบ้านศรัทธากับบ้านศรัทธา แต่ละบ้านแต่ละคุ้มบ้าน
ในการมาชุมนี่ก็มีแต่บ้านศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ
ตามที่เคยครับ
หกเจ็ดหมู่บ้าน ลงมติกัน ศรัทธาฮู้บ้านนี่ก็ กันฮู้บ้าน ศรัทธาฮู้บ้านก็บ้านละ 300,000 เนาะพี่น้องเนาะ
300,000 นั่นแหละเนาะ
บ้าน 300,000 เป็นบ้านศรัทธา 300,000 กีบพี่น้อง หลายเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยเด้ 300,000
นำบรรดาแต่ละบ้านนั่นแหละ มีความเห็นกันจังได๋ เกี่ยวกับเงินบ้านศรัทธา เงินบ้านต้องแผ่ไปนำมาแล้ว แต่ละบ้าน บ้านศรัทธาดี บ้านอื่นก็เลยเฮ็ดสร้างกันแหละ มีใส่บ้านน้อย ก็ใส่ทั้งบ้านศรัทธาแหละ แสดงความดีอกดีใจนำบรรดาบ้านต่างๆ ที่ว่ามาร่วมในประชุม ก็อยากให้มีการค้นคว้ากันนั่นแหละ ว่าแนวใดเฮาบ่ได้ไปชุมอยู่ทางอาจารย์เนี่ย ให้มาประกอบไป ว่ากันแนวใด กันแนวใด มีการตกลงกันแนวใด ทั้งยาคูแต่ละบ้าน ให้มาเอง แต่ว่าเพิ่นว่าแนวใดครับ
ฮะ ซุมกันมื้อนั้น
ก็นี่ก็มีคันนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปโปรดสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางนาโมงเพิ่นก็ได้เสียชีวิตศิลวัตรเพิ่นก็เลยมามนต์ครูบาอาจารย์เพิ่นไปโปรดสัตว์มื้อนี้
ไปส่ำใดมาส่ำนั้นก็มีตีลวดกวดเพียงดอกครูบาอาจารย์เฮาเนี่ย
เรื่องครูบาอาจารย์เฮา
เขาให้คือเว้ากันแหละ จัดอยู่ไสกับ
ให้คนเอามาพร้อมแล้วว่า
เอาไปส่งเอามาแหละ
เอาเมื่อพ่อบอก
ถ้าเอาสองเถื่อสามเถื่อแล้วก็มาเอาเองคือว่า
แม่
บ้านละเทื่อเนาะ
อาศัยบ้านศรัทธา
อาศัยบัตรศรัทธา
บ้านศรัทธา มนมา
มนมา
หักแต่ว่าให้บ้านสถานมุ่นหายแล้วไปเอาเองบอก
มุ่น
ว่างานทำ
แล้วมันศรัทธาทำอิฐหมดแล้วศรัทธาเอามา
มาชมมาหับ
ตอนเช้ามาแล้วศรัทธามาเอา
มาแล้วเมื่อนะมาแล้ว
ถ้าเห็ดสองเถื่อหรือสามเถื่อแหละมาเอาเองมาส่งเอง นะ
มีแต่ครั้งเดียวเนาะ
มีแต่ครั้งเดียว
เดียวถือว่าบอกไปทั้งบ้านส่ง
แม่นนั่นล่ะ
เองบอกไม่รู้
ฮะ
ตอนที่แรกเราเองว่าไปเอา
เห็นดีนะ
แกในโฮมมันก็ได้มาประชุมตกลงกันเนาะพี่น้องเนาะ บุญสร้างรายได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย สร้างศาลาโรงธรรมบ้านเฮานี่แหละเฮ็ดบุญคุ้มเขาพี่น้องเอ้ยสร้างวัดว่าอาราม เป็นสมทบทุนพี่น้องเอ้ย
บ้านศรัทธาแล้วว่าเท่านี้แล้ว
นี่สร้างศาลาวัดว่าอารามบ้านเฮาและบ้านเฮาก็ก่ออิฐขึ้นไปกับท่านได้สาบในยังพี่น้องเอ้ย ยังพอได้แต่สาบ
มีนัดดอกเล็กๆน้อย
ก่ออิฐไว้ซื่อท่านได้สาบพี่น้องเอ้ย คันนำเวทบุญนิสินก็บ่มีเงินมีทุน สร้างศาลาวัดว่าอาราม
ๆเอาเรื่องระเบียบหลักการนี่ก็ ให้พากันปฏิบัติคือเก่ามาแล้ว
เอาฟังกฎระเบียบก่อน
โดยผ่านองค์การจัดตั้ง ตามระดับ
ตอนนี้พยาบาลเพิ่นก็ประกาศกฎระเบียบในงานบุญเนาะพี่น้องเนาะ
กองประชุม ในบ้าน ที่สว่างใต้ กลุ่มน้องเทอร์โนเลขาหน่วยพัก กลุ่มบ้าน พร้อมด้วยเฒ่าแก่ แนวโฮมปกสบ้านปกสบ้าน จึงได้วางกฎระเบียบภายในงานบุญดังนี้ หนึ่งห้าม และพร้อมด้วย
ประกาศกฎระเบียบในงานบุญเนาะพี่น้องเนาะ
1,500,000 กีบ
ถ้าลูกหลาน ผู้ใดในบ้านใดสร้างความวุ่นวายในงานบุญคือการมีการปรับกันเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งหมด สองห้ามบ่ให้กลุ่มคน เพื่อสงบและ เป็นระเบียบเรียบร้อย
ผู้ก่อกวนความวุ่นวายในงานบุญเนาะพี่น้องเนาะ ค่าปรับก็คนละ1,500,000พี่น้องเอ้ย ค่าพาเพิ่นกฎระเบียบวินัยในงานบุญพี่น้องเอ้ยก็มีการปรับใหม่กัน
ค่าเสียหายต่างหากแล้ว
ค่าเสียหายต่างหากเนาะอันนี้เป็นค่าปรับในงานบุญเนาะ1,500,000ก็มีค่าปรับอีกต่างหากโอ้คือมีหลายกระทงแท่นนี่
<laughs>
ผู้ใหญ่บ้านก็ตบมือพี่น้องเอ้ย ตบมือชมเชยยินดีในงานบุญ อันนั้นก็คือซองศรัทธาซองบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
พับเน็บเข้าใจ
ซองศรัทธาซองบ้านแล้วก็ซองแผ่
ได้ไปฉันเพล
เพราะว่าในนี้มันมีอยู่ห้าหกหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นศรัทธาเดียวกัน แล้วก็แจกซองให้ศรัทธาต่างๆ ไปยายเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แล้ว
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้แจกซองเนาะ ให้แต่ละบ้านแต่ละบ้าน ก็มีศรีวิไล นาการ ห้วยม่วง ศรีสว่าง นาคองไผ่ นาการ นาบ่อ นาจาน นาดู่เนาะพี่น้องเนาะ เขต 7 พี่น้อง เจ็ดหมู่บ้าน
นาการ
เด้ ศรีวิไลก็หัน
ศรีวิไล
ศรีวิไล
ได้บ่ เอาไว้มา
เอาไว้
กินดิ
เอาไว้ใหญ่
อยากได้ผักผ้า
นี่นาการพี่น้อง
บ่เอาติอยู่เฮือน
สารวัตรนาการ
มีบ่
มีนะ
เนาะ
เท่าไรราคา งัวตัวหนึ่งบ่
นั่นนะ หลาย
งัวน้อยตัวหนึ่ง
ได้นาดู
นี่เท่าไรบาท
นะ
นาดูเนาะ เออ นาดู
ถามเพิ่นนั่นแหละ
เท่าไรอันขาย
นาดูก็เป็นอยู่ในกลุ่มเขต 7 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อุดมไซเนาะพี่น้องเนาะ เออ อุดมไซ ต้นนั้นก็คือไฮ่เวียดเนาะพี่น้องเนาะ ไฮ่เวียดลาวต้นนั้นก็
ถามหาแล้วบ่เหลียวเบิ่งกันเนาะ ทางนั้นก็นั่งอยู่หั่น
นาจารย์ละเก็บไว้
นาจารย์ก็ยัง เพราะว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดบุญมื้ออื่น มื้อ 5 ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้มาร่วมการประชุมนำ เขาเจ้าสิมาเอาเอง
เวียดนั่นเนาะ
เวียด
โอ้ย หาประธานหาเงิน
คือว่านักการจะให้เฮาใส่ให้ก็เฮ็ดมา เฮาก็ไปใส่ให้คือกันนั่นแหละ
ได้คือเก่า
บ่ได้ฮับหัวบ้านดอก
บ่ได้ฮับหัวบ้าน มีแต่ให้ไปแผ่ซองใส่ซองให้ซื่อๆ เนาะ
ฮับคู่มื้อนี่ แต่โบราณน่ะต้องฮับคะแนน
เออ แม่น แต่โบราณเดี๋ยวบ่มีดอก
บ่มี
ไปแล้วก็
บ่แม่นโบราณ
ครอบอีกซ้ำ เขาเจ้าฮอดบ่มาดอก
บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ
อันนี้คือซองศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ ศรัทธาได้ซองบ้านพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นไปส่ง
ให้ ก็ตีลังกากลับคืน
แต่เมื่อก่อนเฮาเคยเป็นเนาะ
ตีกาเข้าบุญกุ้มข้าวพี่น้องเอ้ย
เฮาให้ใส่สลากแต่ละบ้านนะเนาะ ไปใส่เบิดทั้ง
บ้านศรีสว่างใต้ คุ้มหนองสีโน พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นกลับคืนซองเฮา
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลย บ่เห็น
ได้ประชุมบุญกุ้มข้าวหารายได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละสร้างศาลาโฮงธรรม แล้วก็สร้างหอกองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหอกองก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็แล้วแต่ทางเทิงพี่น้องเอ้ย หาก็แล้วแต่ทางเทิง ทางลุ่มก็บ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย ทางเทิงก็ทาสีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ນີ້ທາງທິດຕາເວັນອອກພີ່ນ້ອງເນາະ.
ລົງມາ ເຈົ້າໄປຖາມຢູ່ພຸ້ນວ່າຊອງບ້ານເຫັນບໍ່ ສະໂນມາຢາ
ເຈົ້າເອົາໃຫ້ກໍໄດ້
ເຈົ້າຕ້ອງທວງໂລດວ່າ
ມັນຈະໃສ່ໃຕ້ບໍ່ບ້ານນັ້ນ?
ບ້ານ
ໃຕ້ ໃຕ້
ແສນໄຊເໜືອນີ້
ເປັນລາຍຊື່ສັດທາຫົວບ້ານຕ່າງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ແຈກບ້ານໃດບ້ານໃດແດ່ ມີຈັກຊອງຈັກຊອງພີ່ນ້ອງ.
ໄປສົ່ງສະຫຼາກ
ການປະຊຸມບຸນບ້ານເຮົາກໍໄດ້ຈົບລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບໃຈນຳພໍ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ ທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ ນອກປະເທດໃນປະເທດກໍດີ ເມືອງນອກເມືອງນາກໍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍອະໄພນຳທ່ານຜູ້ຊົມຫຼາຍໆ. ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບລົງສ່ຳນີ້. ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່. ສະບາຍດີ.